สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุด วันนี้ช่อง YouTube สวนตาผินก็มีโอกาส ได้แวะมาที่สวนที่ท่าข้ามนะคะ น้าวรรณก็จะมาตัดหญ้าค่ะ ครอบครัวก็เลยตามมาค่ะ ตามมาเป็นเพื่อนเป็นกำลังใจให้แก เด็กๆถือโอกาสมาปิกนิกค่ะ เปลี่ยนสถานที่เล่น <laughs> นี่ก็จะเป็น โซนบริเวณแถว ที่ดินที่น้าวรรณได้ซื้อไว้นะคะ ก็เดี๋ยวพาไปชมสวนที่น้าวรรณ ปลูกต้นไม้ไว้หลากหลายชนิดค่ะ น้าวรรณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้าวรรณ ตั้งใจจะมาตัดหญ้าคะวันนี้
พัทยาครับ
พื้นที่แปลงนี้อยู่ตำบลท่าข้ามอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาใช่ไหมคะน้าวรรณ
ใช่
เนื้อที่เท่าไหร่คะ
หนึ่งงานเป็นลูกซ่องว่ากับอยู่หลังอบตตาข้ามกับ
แปลงนี้ค่ะ 1 งาน82 วาอยู่หลังเทศบาลท่าข้ามมาอ่ะอบต
อบตตาข้ามจ้ะ
อ๋ออบต
นู่นฟังนู่น
ฟังโนนฟังข้างหลังก็ไม่
อยู่ติดคลองจ้ะ
ข้างหลังสวนนั่นนะคะเห็นหลังคาเขียวๆ อันนี้เป็นที่ดินที่เขาจัดสรรแล้วใช่ไหมคะน้าวรรณ แบ่งขาย
ใช่จ้ะจัดสรรอยู่จ้ะ แม่งกลางแล้วเนาะ
นั่นแหละ น้าวรรณชอบแรงกลางแรงเลยค่ะน้าวรรณเพื่อ จะได้เป็นช่องอินเตอร์ <laughs> พูดใต้บางที่คนภาคอื่นฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่น้าเพ็ญชอบพูดใต้มากกว่า มันรู้สึกเป็นตัวตนของน้าเพ็ญ พูดใต้ สวนน้าวรรณค่ะ ไม้ป่าหลากหลายพันธุ์หลากหลายชนิด เดี๋ยวค่อย ให้น้าวรรณตัดหญ้าเสร็จค่อยพาไปชมด้านใน นี่ก็สภาพรอบๆ ตอนที่ย้ายด้านหน้าสุดที่ตอนไรคะน้าวรรณ
ฮะ มายุ่งจ้ะ
พายุงอันนี้คะมาฮอกกานี
มาค่าจ้ะ
ออกมาค่านี่ตอนนี้
ค่ะ
อ๋อเนี่ยคะ ซัก
ซัก
พายุงเหรอคะ
อยู่
ตอนนี้พายุง
ข้างๆมันตะเกีย
มีกล้วยด้วยด้านในแต่น้าเพ็ญคงไม่ได้เดินเข้าไปไม่ได้ใส่รองเท้าบูทค่ะ ต้นซักก็ 2-3 ต้นอยู่ค่ะน้าวรรณปลูกไว้ นี่อายุต้นใหม่ประมาณกี่ปีแล้วคะ
4 ปีจ้ะ
4 ปีนะคะ นี่ต้นไผ่น้าเพ็ญมาช่วยน้าวรรณปลูกมา4 ปีที่แล้ว
อันตอนเลี้ยงจะเล่นตอนเลี้ยง
ต้นใหญ่
ตอนเลี้ยง
เดี๋ยวนะคะดูต้นไผ่ก่อน
มันตันไปนะเป็นโรคไป
เป็นโปรก็สูงนะคะ
ซึ่งนะเป็น
ใครชอบดินแปลงนี้สนใจทักมาได้ค่ะนะเป็นขาย ราคาบวกเพิ่มไม่มากค่ะเดี๋ยวนะวันห่วงจังกันนะวันไม่ก็ยาขายเพราะมันติดลำธารนะคะ
ข้างๆนี่ก็ใกล้หลัง
มีน้ำไหมนะวันอาบ นี่อันนี้เป็นอะไรคะตอนนี้มีดอกด้วยไข่ไข่ตระกูลคิงคา
มันไม่รู้จัก
โอ้ดอกไม้ป่าค่ะทุกคน ตอนไหนคะเมื่อกี้ถามว่าตอน เลี้ยง
ตอนนี้
ที่ใบเรียวๆนั้นใช่ไหมคะ
เห็นตอนนี้จ้ะ
ตอนนี้เนี่ยเหรอ
ตอนแรกก็ตอนนี้อันนี้ตอนลูกพ่อตอนแรก
ไม่ข้างล่างนั่นใช่ไหมเราเลี้ยงเราเลี้ยงข้างหลัง โอเคค่ะ เดี๋ยววันจะเริ่มทำงานเลยนะคะ พักสักครู่ค่ะขอบคุณค่ะ
ติดตามกดไลค์และต้องกดแชร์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 
คุณได้แน่ๆ
คุณได้แน่ ต้นไม้ที่สวนตาผินพิน